แล้วเกมในครึ่งเวลาหลังก็ตอนนี้กลับมาทำการแข่งขันกันต่อ ครึ่งเวลาช่วงพักครึ่งเนี่ยโอติวกันเข้มเลยสำหรับ Dark Horse กับทีมตามหลังอยู่ต้องการแค่ประตูเดียวถ้าพูดถึงถ้ามองกันตามภาพรวมครับ1ประตูถ้าเกิด Dark Horse ได้กลับมาไม่เสียหายครับจบด้วยผลเสมอครับเป็นผลดีกับ Dark Horse ด้วยซ้ำครับแต่ถ้าเกิดจบด้วยผลแพ้แบบนี้มา ผลดีไปอยู่ทางด้านน้องแอนแน่นอนครับ เอาแล้วมาดูครับครึ่งเวลาหลังอีก20นาทีเต็มๆครับ ก็น่าจะเดินเกมลุกมากขึ้นแล้วต้นยิงลูกนี้โอ้โห นี่จังหวะนี้ลงตัวปัดได้ครับยิงสวยทีไม่ตรงกรอบครับเดฟ โอ้โหจังหวะนี้มายิงได้ลุ้นครับ ต้องชมกับนู้นนี่ยังยืนตำแหน่งดีครับมาบอกเพื่อนใจเย็นๆครับ ให้มาทางซ้ายป้อง ชิปมาป้องยังได้อยู่ขนาดเส้นไม่ออกด้วยอาวุธศิลป์ให้เล่นต่อ ลุยมาไม่ผ่านครับเดฟจังหวะนี้ตัดได้ฟาวครับ ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองจนได้แล้วก่อนหน้านี้ในครึ่งเวลาแรกก็ทำฟาวไปแล้วรอบหนึ่งครับ แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับสำคัญครับของทางด้านน้องแอนครับยิงเข้าขึ้นมาประตูที่2นี่โอ้สบายเลยครับปั่นโค้งครับโอ้โหนิดเดียวครับจังหวะนี้ โอ้ยังจะปั่นไปเสาสองให้ป้องครับ ตอนนี้ทางด้านน้องแอนเนี่ยเกมของพวกเขาต้องรัดกุมแล้วครับเพราะว่านำอยู่1-0ต้นคืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เพลงของสั้นๆ ก็ Dark Horse ครับ โอ้ดูครับต้องพยายามเน้นเกมลุกมากขึ้นแล้วจังหวะนี้ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับ จังหวะสองกล้าไข่ครับสวยแล้วตอนนี้เจด โอ้ข้างหน้าไม่มีใคร มองที่บอลเท่านั้นครับ ต้อง เปิดยาวมาแล้วโอ้โหตามต้องลงมาช่วยจังหวะนี้ดูว่าเจดยิงไม่ตรงกรอบโอ้โห นี่แล้วมาวันนี้ ไม่ว่าทีมไหนจะเก็บคะแนน3แต้มออกไปได้ถือว่าโอ้สู้กันสมศักดิ์ศรีแน่นอนครับ ยังแก้ไขกันกลับมาได้ครับเพลง ให้มาตรงกลางต้น ดูดบอลลงมาแล้วฝากออกมาทางขวาครับ Dark Horse ขวาสุดมีปาคองอยู่แล้วบอลไต่เส้นลูกนี้ไม่ออกด้วยหรือเปล่ามาผู้ตัดสินมีนกหวีดก่อนครับ ออกข้างไปก่อนแล้วนิดเดียวจังหวะนี้ ก็บอลจะออกครับหรือว่าจะข้ามเส้นประตูเนี่ยต้องเต็มใบครับถึงจะนับว่าเป็นลูกออกครับหลายๆคน บอลออกแค่ครึ่งใบเนี่ยไม่นับว่าเป็นลูกออกครับ ต้น โอ้ให้ไม่ผ่านจังหวะสองจะสวนกลับบ้างครับให้มาทางซ้ายบอย เปลี่ยนไม่ดีครับจังหวะนี้อยากกลับมาเป็นบอลของ Dark Horse โอ้เริ่มจะขึงเกมได้บ้างครับดูครับเอาลงไป จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้แฮนด์บอลหรือเปล่าให้ครับโอ้โหจังหวะนี้แจ็คบอกผู้ตัดสินครับ โอ้โห ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับนี่ครับ ได้ด้วยครับเป็นแฮนด์บอลครับจังหวะนี้ของโอ้ Dark Horse ระยะนี้ระยะโอ้ถือว่าจ่อจริงๆครับ ยิงเข้าขึ้นมาเนี่ยตีเสมอทันทีแล้วช่วงเวลาที่เหลืออยู่มีลุ้นทันทีสำหรับ Dark Horse สำคัญครับประตูนี้ ถ้ามีลูกสูตรก็ต้องทำให้ได้ครับ แล้วมาดูว่าฟรีคิกอยู่ที่บอลสองคนครับเพลงกับต้นแล้วยิงโอ้โหคานครับเสาครับ โอ้จังหวะนี้ปั่นอ้อมกำแพงเห็นครับแม่แต่ว่าบอลเนี่ยมันถือว่า พยายามจะยิงหนีกำแพงเยอะไปนิดเดียวครับแม่จังหวะนี้กำแพงก็ต้องบอกว่ายืนกันดีด้วยครับมุมนี้แทบจะไม่มีแล้วครับ เพลงมงทิ้งจังหวะสองเอาหน้ากรอบลูกนี้ได้หรือเปล่า ปั๊มที่บอล โอ้โหจ่ายไม่ดีแต่ว่าจังหวะ2-7ยังเก็บบอลได้ทางด้านซ้ายครับดูครับเปิดลึกลูกนี้เสาสองบอยจับบอลแล้วไปทางแคบต่อส้นไม่ดีแล้วครับจังหวะนี้ ต้น สาดออกมาทางขวาตั้ม ขวาสุดมีประคองอยู่กับ Dark Horse โอ้ตอนนี้เฮงดันขึ้นสูงแล้วครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายสุดครับ Dark Horse ต้น กลับมาทางขวาครับลูกแล้วตอนนี้เล่นกันเต็มพื้นที่แล้วให้ไม่ดีครับตรงนี้จะสวนกลับแล้วฟาวไว้ก่อนในจังหวะแรกครับ โอ้จังหวะนี้ดูครับให้กันไม่ดีเองครับสำหรับ Dark Horse เป็นตั้งเตะจากแดนตัวเองขึ้นมาเล่นสั้นๆครับ น้องแอนเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาทศ ย้ำกลับมาอีกทีเจ็ด โอ้ไหลทะลุช่องจังหวะนี้บอยหักข้อไปเสาสองโอ้โหนี่ไม่ยิงนะจังหวะนี้ แล้วไปรอบอลนานเกินไปเจ็ดโอ้พยายามจะไถมาเจอลุมสองลูกนี้เตะทิ้งแล้วบอลออกข้างครับ ปอย ไม่ผ่านจังหวะนี้เรายิงด้วยซ้ายโอ้โหเอ้าเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่จังหวะนี้ต้องชมเลยครับปฏิกิริยาไวครับ โอ้โหนี่ครับแล้วเป็น ทศกับยิงด้วยซ้ายแล้วบอลไปฉลับครับโอ้โหจังหวะนี้เทคมง จังหวะเป็นใจด้วยครับสำหรับน้องแอนก็เมื่อสักครู่โอ้บอลฉลับมาแล้วเข้าทางครับโอ้กระโดดมงจังหวะเดียวเรียบร้อยเลยครับ โอ้แต่ก็ต้องบอกว่าเวลายังเหลืออีกเยอะครับเพราะฉะนั้น โอ้โค้ชให้จังหวะนี้เพื่อนไม่ขยับครับ ปล่อยออกหลังเอาเป็นตั้งเตะครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับมงเช็ดมาจังหวะสองยังเก็บได้ครับ Dark Horse แล้วให้เร็วก็ยังไม่ถึงเพื่อนครับ ทุ่มย้อนกลับมา เอง เดฟ เปลี่ยนออกมาซ้ายตั้ง ต่างตอบแล้วยิงโอ้โหน่ะตรงกรอบครับแต่ก็ตรงตัวผู้รักษาประตูครับ รับเข้าซองสบายเลยครับดูครับดึงหลอกนิดหนึ่งผู้รักษาประตู สาดโด่งลูกนี้โอ้โหก็ลึกออกหลังไปครับ เล่นเร็วเลยครับทางขวา Dark Horse ไม่มีตัวเข้ามารับบอลเอ้าแล้วจังหวะนี้ เอ้าเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วเป็นแจ็คครับโอ้โหจังหวะนี้ บทจะได้ดื้อๆเลยครับ Dark Horse แล้วเอาแล้วขออีกแค่ลูกเดียวครับ Dark Horse เวลาเหลืออีกเยอะเหลือเกินครับ12 นาทีเต็มๆครับเอาละครับ โอ้โหนี่ครับมาสุภาษิตไทยยังใช้ได้ผลครับ สงครามยังไม่จบครับอย่าเพิ่งไปนับศพทหารครับ เอาละครับ ขึ้นมาทางซ้ายครับน้องแอนนี่ไป 2-0 แล้วเกมที่แล้วโดน Invisible ตีเสมอ 2-2 ครับโอ้โหภาพจะตามมาหลอกหลอนหรือเปล่าครับ ไม่แน่ครับลูกเกมแบบนี้ยังมีโอกาสทั้งสองทีมครับอยู่ที่ว่าประตูต่อไปถ้าใครได้ครับได้เปรียบทันทีครับ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินเอาแล้วครับให้ฟาวกับ Dark Horse โอ้โหแล้วเหลี่ยมนี้เท้าขวาครับ โอ้โหจับพัดจับผูยิงเข้าขึ้นมาตีเสมอทันทีครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่ไป ล้างนิดหนึ่งครับ โอ้โหฟรีคิกก่อนหน้านี้ต้นยิงไปชนคานครับคราวนี้อีกทีหนึ่งจะมีลูกศูนย์หรือเปล่าครับ โอ้โหดูกำแพง3คน4คน5คนครับ ลูกนี้ยังไงครับต้น ส่งแล้วยิงเอา โอ้โหตั้ม จะยัดให้เพื่อนตรงกลางไม่มีใครเลยครับ โอ้ตัดสินใจไม่ดีจังหวะนี้ เบสยังแย่ได้ดีครับเพลงให้มาจะ สวนกลับบ้างครับตรงกลางลูกนี้มาได้หนึ่งคนไปต่อทางขวามีพื้นที่จะจับแล้วลูกนี้ยิงโอ้เรียบร้อยไปเลยครับมา2-2ครับ โอ้โหนี่ครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ 2-2 ครับ โอ้โห Dark Horse เอาครับนี่ comeback กลับมาต้องบอกว่าสุดเซอร์ไพรส์เลยครับ2ลูกครับติดต่อกันครับไม่เกิน2นาที 2-2 แล้วประตูต่อไปสำคัญอย่างยิ่งครับไม่ว่าทีมไหนได้ครับได้เปรียบทันทีครับ โอ้ตอนนี้โมเมนตัมเนี่ยเทมาทางด้าน Dark Horse เนี่ยเยอะเลยครับตอนนี้โอ้เรื่องหัวจิตหัวใจครับสำคัญครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่แจ็ค ล็อกมาได้แล้วดูจังหวะนี้ไอ้ไม่ดีครับ โอ้ตอนนี้ต้องช่วยกันเล่นแล้วครับสำหรับทั้งสองทีมทั้งน้องแอนแล้วก็ Dark Horse ครับ ผลจบ 2-2 แบบนี้โอ้ดูครับดราม่าครับเกมนี้ยังไม่จบง่ายๆครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายครับ โอ้โหเอาแล้วบีบหัวใจกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายอีก10 นาทีครึ่งทางของครึ่งหลังเต็มๆครับเอาครับเตะมุมทางด้านซ้ายครับน้องแอน ต้องไปเตะเองวันนี้โยนคอสมาตรงกลางเจดได้มงแต่ก็ต้องท้ายโอ้รับเข้าสองครับบี ดึงหลบแล้วจังหวะนี้หลบมาได้หนึ่งจะหลบสองมีสามครับ ก็เตะทิ้งออกข้างไม่ได้ แล้วยังไงครับจะมีการเปลี่ยนตัวครับตอนนี้น้องแอนอยู่ไม่ได้แล้วครับ โอ้ถอดคนทำประตูที่สองออกครับตอนนี้ครับน้องแอนต้องทำอะไรสักอย่างครับสองคนที่มายืนรออยู่นี่เป็นตัวรุกทั้งนั้นครับ เปลี่ยนสองโอ้ถอดตีออกเลยครับดูว่าเปลี่ยนสองคนตอนนี้ใส่ตัวรุกเข้าไปอีกครับน่าจะเปลี่ยนเอาเก่งไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเหมือนเดิมครับเหมือนได้ขึ้นเวลาแรกแล้ว ก็เป็นแซมครับขึ้นมาเล่นเป็นศูนย์หน้าครับโอ้แซมมีความเร็วดูครับ แซม ตัดเข้ามาแหมจังหวะนี้โอ้โหไม่ เหลี่ยมเนี่ยจริงๆเป็นทางด้าน Dark Horse แต่เมื่อสักครู่เหลี่ยมดีกว่าแต่ว่า บอลไม่เล่นครับไปบังอย่างเดียวครับจังหวะนี้ก็กลายเป็นการไปเบรกเกมครับผู้เล่นของฝ่ายตรงข้ามครับ โอ้โหกลับมาได้แล้วมาเสียฟรีคิกระยะสำคัญครับ เจดนี่ถือว่าเป็นตัวยิงลูกนิ่งเลยครับเอาแล้ว set piece รับหน้าที่คนเดียวเจด อยู่ที่บอลลูกนี้สำคัญครับเจด น้องแอนวิ่งมาแล้วปั่นใส่ก้อยเหมือนเดิมโอ้โหบีครับ super save ครับจังหวะนี้ไม่ให้ผ่านง่ายๆว่ายังถูกปฏิเสธได้ครับจังหวะนี้ยังเป็นแค่เตะมุมทางด้านซ้ายของน้องแอนครับ เดฟมงทิ้งจังหวะสองพักอกให้เพื่อนตรงกลางแซมกระโดดมาทด ปั๊มที่บอลแล้วจังหวะนี้คุกคิกอยู่ต้น ย้อนกลับมาเดฟ จ่ายทะลุช่องลูกนี้ถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับโอ้โห แล้วดูว่าจังหวะนี้จะสวนกลับเอาแล้วขึ้นมาทางซ้ายครับจังหวะที่โอ้ตำแหน่งที่หลุดขึ้นมาเติมขึ้นมาครับแม่เจาะตรงนั้นครับน้องแอนแล้วจังหวะนี้บอยไปแก้กลับมายังเป็นบอลของน้องแอนครับ เก่ง มีโอ้โหนี่เล่นที่บอลจังหวะนี้ปัดทิ้งออกมาได้ ยังเป็นของน้องแอนอยู่ให้มาแซมชิปมาโอ้โหนี่สุดท้ายยังหม่งแล้วเข้าสองครับ โอ้โห ต้นไม่ออกด้วยจังหวะนี้เพื่อสินให้เล่นต่อ แล้วได้เป็นลูกทุ่มครับ โอ้ขึ้นเร็วลงเร็วแบบนี้ครับเรื่องพละกำลังนี่สำคัญเลยครับตอนนี้ บทหนักๆบทไปบทมานี่ใครฟิตไม่ฟิตนี่รู้เลยครับช่วงท้ายเกม ต้น ไปต่อลงมาหนึ่ง ให้มาเฮง เปลี่ยนมาทางขวา ปามบอลอยู่อ้าวลงมาได้จังหวะนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าอ้าวแล้วเจดโอ้โหลูกนี้ไม่โดนบอลเลยครับ โอ้ถ้าหลุดมาได้เมื่อสักครู่นี่มีโอกาสที่จะหักเข้ามาตรงกลางครับว่าสำคัญครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินไม่ได้แจกใบเหลืองถือว่าโชคดีครับแม่จังหวะต่อเนื่องเนี่ยเมื่อสักครู่มีลุ้นอยู่ครับ ให้เป็นแค่ฟรีคิกเท่านั้นครับเอาละครับ ก่อนหน้านี้มีลูกสูตรไปแล้วครับ แล้วทำไม่ได้2ครั้งครับสำหรับ Dark Horse คราวนี้อีกครั้งหนึ่ง ฟรีคิกยืนนัดแนะกัน3คนแล้วยิงโอ้โหเฮง แล้วผู้ตัดสินให้เป็น touch ball ครับจังหวะนี้ครับ ยังเป็นเตะมุมทางด้านขวาของ Dark Horse ครับ เอาแล้วมาดูเตะมุมจังหวะนี้ครับทางด้านขวาครับ Dark Horse ยกมาตรงกลางโล่งๆครับจังหวะนี้ต้นจับไม่ดีจังหวะแรกเรายิงหักข้อไม่ตรงต่อครับ สาดยาวขึ้นมาลูกนี้มงได้ครับจังหวะสองเฮงมาเล่นต่อ เอาแล้วโอ้โหเนี่ยให้พยายามจะแตะเบาๆครับลูกนี้โดนบางเกินไปครับ ไปลูกทุ่มครับของน้องแอนเจดพลิกเข้าซ้ายแล้วลูกนี้ดีดโอ้โหเบาอีกครับ เล่นเร็วครับให้มาต้น ให้ตรงกลางเดฟเอาแล้วแตะคืนหลังมาเกือบจะโดนฉกครับจังหวะนี้ยังได้อยู่เดฟแทงแจ็คขวาหลุดมีประคองอยู่แล้วโอ้โหใจร้อนไปหน่อยครับมา เนี่ยเกมรับก็ต้องลงมาช่วยด้วยสำหรับ Dark Horse แล้วแซมมงเช็คมาจังหวะนี้โอ้โหไม่มีแต่ว่าจะมีทางซ้ายเติมขึ้นมาป้อง เปิดไปเสาสองเด้งๆโอ้โหแซมลูกนี้เสาสองคนเดียวมาผิดเยอะไปหน่อยครับ แล้วโอ้ต้องมีการเปลี่ยนตัวครับใครจะเปลี่ยนครับ โอ้เปลี่ยนออกแล้วตอนนี้5 นาทีสุดท้ายครับตอนนี้ครับครึ่งหลัง เสมออยู่ 2-2 ครับประตูต่อไปสำคัญครับ Dark Horse กับน้องแอนครับ ให้ไม่ผ่านแล้วจังหวะนี้จะสวนกลับ ทดดีกลับมาตั้งกันใหม่ป้องเปลี่ยนแกนสวยครับเจดมีพื้นที่จังหวะนี้บอลกระดอนมาแล้ว จับบอลลงไปต่อโดนลุมสองหักมาโอ้ไม่ผ่านจังหวะสองแต่ทิ้งโอ้โหนี่ไปคุกคิกกันหน้าปากประตูต้องระวังเลยครับ ไม่เด็ดขาดแล้วกองหลังเมื่อสักครู่ ยังเป็นเตะมุมครับ เปิดยัดมาเสาสองเอ้าแล้วป้องยิงมือซ้ายติดบล็อกแล้วจะสวนกลับจังหวะนี้แจ็ค โอ้โหนี่บางบอลไม่ดีครับแม่แล้วดูว่าโดนสวนกลับมาต้องระวังครับโดนเติมขึ้นมาเยอะครับทำฟาวเลยครับตั้ม จังหวะนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ ให้เป็นแค่ลูกฟาวก็ถือว่า จ้าวกันไปครับ ก่อนหน้านี้เจดไม่โดนใบเหลืองก็จังหวะนี้ไม่โดนใบเหลืองเหมือนกันครับโอ้โหถือว่าผู้ตัดสินไม่ใจดีครับจังหวะแบบนี้ เปิดไม่ผ่านดีครับแล้วจะโดนสวนขึ้นมาทางซ้ายแซมกระดกโอ้ยาวครับลูกนี้แต่ว่าโอ้โหบีก็ต้องเล่นปลอดภัยไว้ก่อนครับ ชกทิ้งเอาไว้ตอนนี้อยู่ในช่วงบีบหัวใจเลยครับ3 นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บแต่มุมต้องมีสมาธิแล้วช่วงเวลาที่เหลืออยู่ยัดมาเอ้าแล้วเสาสองแต่ทิ้งออกมาได้บอลยังไม่ไปไหนครับเดฟส่งมา ป้องเกี่ยวบอลโอ้โหแล้วดูแม่จังหวะนี้เอาแล้วแย่งบอล3-1ครับให้มาทางซ้ายต้นหลบไม่ผ่านไปยืนลื่นบอลเองครับมาดูว่าจังหวะนี้เก่งขึ้นมาแล้วเปิดไปไม่ถึงอีกครับ โอ้โหนี่แลกกันหมัดต่อหมัดเลยถ้าเป็นมวยในตอนนี้เอากาดลงแล้วเปิดหน้าแลกกันเลย ดูว่าใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นเองครับเจด เตะบอลทิ้งออกไปมีผู้เล่นบาดเจ็บครับในสนามดูเพื่อนก่อนครับดูเพื่อนก่อนครับ โอ้โหแล้วแซมครับมี อาการบาดเจ็บครับ ในกรอบเขตโทษเมื่อสักครู่ก็ถือว่าเราก็มองไม่ค่อยทันครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้แซมไม่รู้เจ็บตอนไหนครับ โอ้จังหวะมันเร็วเหลือเกินครับทั้งสองทีมบุกสวนกันไปสวนกันมาครับ โอ้แล้วแซมเหมือนจะเล่นต่อไม่ไหวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนตัวครับ โอ้โหแซมมีการบาดเจ็บเล่นต่อไม่ไหวครับศูนย์หน้าครับ เอาปุ้ยลงมาครับ เหลือเวลาอีกไม่มากครับ ทุ่มคืนกลับมาให้ครับจังหวะเมื่อสักครู่เป็นน้องแอนเนี่ยเตะทิ้งออกข้างครับ เล่นสั้นๆครับ ทศเปลี่ยนออกมาทางซ้ายเก๋ง โอ้โหให้ลูกนี้ไม่ได้ครับ ก็ถือว่าถ้านับจากเวลาครับโอกาสที่จะแบ่งไปคนละหนึ่งแต้มตอนนี้เริ่มจะเปิดกว้างมากขึ้นเรื่อยๆครับถ้าดูจากเวลาครับ ต้น ไปลูกนี้เราให้มาตั้มย้อนกลับมาทีต้น ให้มาแล้วโอ้เดฟยิงโอ้โหยิงเหมือนตัดสินใจช้าเกินไปครับ ไปสองจิตสองใจแล้วตอนแรกที่จับบอล ปุ้ย จะไปต่อโอ้แย่งที่บอลกันตอนนี้ไม่ฟาวแน่นอนครับต้น ให้ออกมาทางขวาเดฟเปิดลูกนี้กลับมาที่เสาสอง โอ้โหตั้งทิ้งตัวหม่งลูกนี้ไม่ดีเองครับแม่ โอ้โหต้องลงให้เร็วด้วยครับสำหรับ Dark Horse โอ้จ่ายไม่ดีครับ ทดเวลาบาดเจ็บเนี่ย2 นาทีครับย้ำอีกครั้งครับครึ่งหลังครับ2 นาทีครับโอ้โหเพราะฉะนั้นยังมีเวลาสำหรับทั้ง2ทีมครับ ต้น เปลี่ยนแกนข้ามมาทางขวาเลยครับ ชิปมาลูกนี้เดฟจับบอลไม่ดีครับแล้วจะโดนสวนกลับมาบอย ไหลออกมาทางซ้ายโอ้ให้น้ำหนักลูกนี้เผื่อไปเยอะครับแล้วบังสุดท้ายออกข้างไปเลยครับ ทุ่มเร็วขึ้นมาแจ็คกระดกลูกนี้อ้าวตามมาเล่นต่อได้หรือเปล่าอ้าวแล้วไม่เล่นครับสองคนดูครับแล้วโดนสวนกลับมาจังหวะนี้สำคัญครับให้ออกมาทางซ้ายมีพื้นที่ครับจังหวะนี้ บอยไปต่อแล้วสุดเส้นโอ้โหหักไม่ทันครับ โอ้เวลาหมดลงไปทุกทีตอนนี้ทดเจ็บ2 นาทีครับเจ็บได้มงแล้วโอ้โหแล้วเข้าสองครับ เล่นสั้นเลยครับดาร์คฮอร์สตอนนี้เร่งแล้วครับดูจังหวะเคาน์เตอร์แข่งต้นหลบมาได้2 คนจังหวะสุดท้ายกรรมการไม่ว่าอะไรจังหวะนี้เดฟต้นซ้ายมีขวามียิงเองไม่ผ่านบล็อกครับจังหวะ2 ยังเป็น Dark Horse กับตั้ม ให้ออกมาทางซ้ายเพลง ไหลมาไม่ผ่านครับทศดักได้แล้วจะสวนกลับเอาแล้วครับจังหวะนี้เจ็ด ซ้ายสุดมีบาคองอยู่ครับเอาแล้วไปลื่นอีกครับ เอาแล้วยังได้อยู่จังหวะนี้เจ็ด โอ้ย้อนหลังเพื่อนไปแล้วจะสวนกลับครับตอนนี้ เดฟตั้ม เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับต้น โอ้โหดูแม่ช่วงท้ายเกมนี้เรี่ยวแรงก็เริ่มจะลดน้อยถอยลงไปครับ เราให้ไม่ดีจังหวะนี้ปุ้ย จังหวะสุดท้ายก็ลื่นไปเองครับ ดักกลับมาอีกครั้งหนึ่งเฮงมีพื้นที่ครับ 2-3 คนเอาครับ Dark Horse จังหวะนี้ต้น ดึงหลบโอ้โหซ้ายทีขวาทีไม่ได้จังหวะสุดท้ายยังได้อยู่ครับแล้วยิงสวนมาโอ้โหเฮง เกือบถึงก็จังหวะสุดท้ายยังดีครับเพื่อนไปทิ้งเอาไว้ได้ครับ โอ้ไม่งั้นเนี่ยเฮงเดี่ยวๆแน่นอนครับในกรอบเขตโทษ โอ้โอกาสที่จะแบ่งกันมาคนหนึ่งแต้มตอนนี้มีสูงแล้วครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับสำหรับ Dark Horse เคาะมาเล่นสั้นๆครับ เพลงไปต่อได้เอาแล้วจับบอลยาวลูกนี้ สวนกลับมาก็จับบอลยาวเหมือนกันครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับโอ้โห วันนี้ สู้กันสมศักดิ์ศรีจริงๆครับโดยเฉพาะน้องแอนวันนี้นำก่อน 2-0 อีกแล้วครับ โอ้โหเกมที่แล้วสกอร์เกมที่แล้วยังตามมาหลอกหลอนน้องแอนอยู่ถึงทุกวันนี้ โอ้โหถือว่าน่าเสียดายโอกาสที่น้องแอนจะเก็บ3 แต้มจริงๆมีสูงครับนำ 2-0 ถ้าแพ้เกมดีๆก็มีโอกาสแต่ว่าวันนี้ก็มาทำอะไรกันยิงกันไม่ลงก็เสมอกันไป2-2ครับ